ในเวลานี้ไทยถูกมองเป็นจุดหมายปลายทางของการถ่ายทำภาพยนตร์ถ่ายทำซีรีส์จากต่างประเทศนะคะ แน่นอนว่ากระแสแบบนี้เป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ส่งผลดีในหลาย ๆ ด้าน แต่จะทำยังไงให้กระแสแบบนี้อยู่กับไทยไปนาน ๆ แล้วไทยได้รับประโยชน์อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย วันนี้เราพูดคุยกันในคิดยกกำลังสองกับดร.สมเกียรติ ตั้งกิจวานิชประธาน TDRI นะคะ ช่วงเวลานี้ไทยกำลังเนื้อหอมเลย แล้วพูดว่าเป็นฮับของกองถ่ายจากทั่วโลกน่าจะไม่ผิดนะคะ
ครับใช่ครับเป็นข่าวที่น่าดีใจนะครับ
ค่ะ
ในสภาพการที่คนไทยทำมาหากินยากขึ้นนะครับก็เรียกว่ามีงานแบบใหม่นะครับวันนี้ก็ขอหยิบยืมข้อมูลนะครับที่คุณอภินัทสิริเจริญจิตนะครับแล้วก็คุณกวีพันธ์เอี่ยมสกุลรัตน์นะครับเคยเล่าให้ผมฟังและทาง TDI ก็ไปค้นคว้าต่อนะครับว่าเมืองไทยนะครับกำลังจะก้าวสู่การเป็นฮับใหญ่ในการถ่ายหนังระดับโลกจริงๆเลยครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ความนิยมในการถ่ายทำของไทยเราก็รู้ว่าเรามีสถานที่สวยๆอยู่เยอะนะคะแล้วก็มาได้ไม่ซ้ำแบบเลยมาได้หลายๆแบบหลายๆแนวนะคะ
จริงๆส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าไทยมีทิวทัศน์ที่ดีนะครับถ่ายทิวทัศน์ต่างๆก็สวยประกอบหนังได้แต่จริงๆหนังจำนวนมากเดี๋ยวนี้นะครับไม่ได้ถ่ายในสถานที่จริงสักเท่าไหร่
ค่ะ อ๋อ
บางทีถ่ายในสตูดิโอสัก 70-80%
ค่ะ
แต่แม้กระนั้นนะครับมาถ่ายในสตูดิโอไม่ต้องออกไปทิวทัศน์จริงนะครับก็ถ่ายในเมืองไทย
อืม
จำนวนมากนะครับด้วยเหตุผล3เรื่องนะครับอย่างแรกก็คือคุณภาพกองถ่ายของไทยดีนะครับเรียกว่าคุมแสงคุมสีคุมกล้องอะไรต่างๆเนี่ยได้มาตรฐานสากลเลยสตูดิโอของไทยก็มีมาตรฐานสากลนะครับ
อืม ค่ะ
อย่างที่2ก็คือคุณภาพดีแต่ว่าราคาถูก
ค่ะ
และนอกจากราคาถูกเพราะค่าแรงถูกแล้วนะครับเมื่อเทียบกับต่างประเทศเช่นถ่ายในสหรัฐอเมริกานะครับอีกตัวหนึ่งก็คือรัฐบาลสนับสนุนจูงใจดีด้วยคือถ้าเกิดมาถ่ายหนังเมืองไทยเข้าเกณฑ์ที่กำหนดรัฐบาลคืนเงินให้จำนวนหนึ่งด้วยว่ามาถ่ายเท่าไหร่และจะคืนเงินสดให้เท่าไหร่ด้วย
อืม อืม
จึงทำให้ประเทศไทยกลายเป็นฮับถ่ายหนังถ่ายซีรีส์ในระดับโลกอย่างรวดเร็วมากเลยครับ
ค่ะคงต้องดูข้อมูลกันหน่อยว่าเยอะน้อยแค่ไหนนะคะอาจารย์คะ
ครับก็เพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะครับเอาเฉพาะหนังจากต่างประเทศซีรีส์จากต่างประเทศนะครับไม่ว่าจากฮอลลีวูดจากจีนจากเกาหลีนะครับเรียกได้ว่ามากขึ้นเรื่อยๆนะครับตลอดระยะเวลา10
ค่ะ อืม
ปีที่ผ่านมานะครับจำนวนเรื่องก็เพิ่มขึ้นแต่ที่น่าสนใจนะครับไม่ใช่แค่จำนวนเรื่องเพิ่มขึ้นมูลค่าที่มาถ่ายทำในประเทศไทยก็สูงขึ้นด้วย ปีนี้นะครับเอาเฉพาะถึงไตรมาสที่3 เมื่อสิ้นเดือนตุลาที่ผ่านมามีมาถ่ายทำจากต่างประเทศแล้วนะครับ451
ค่ะ
เรื่อง
อ๋อ
และทำเงินถึงตอนนี้แล้ว 6,700 ล้านบาท
อะฮะ
คิดว่าสิ้นปีน่าจะใกล้ๆหมื่นล้านบาทได้นะครับ
อืม
ตัวนี้ก็เป็นตัวเลขที่น่าสนใจ แล้วก็เป็นหนังฟอร์มใหญ่ซีรีส์ฟอร์มใหญ่จำนวนหนึ่งครับ
ค่ะ
Alien Earth นะครับ
ค่ะ
Jurassic Park นะครับแล้วก็ยังมี White Lotus ที่ลิซ่ามโนบาลก็เล่นด้วยนะครับอันนี้ก็คือตัวอย่างภาพยนตร์ฟอร์มใหญ่
ค่ะ
แต่ยังมีฟอร์มเล็กๆ ฟอร์มกลางๆ อีกจำนวนมากที่เราอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยชื่อ
อืม
ที่มาถ่ายเมืองไทยมากขึ้นเรื่อยๆครับ
ค่ะพอเห็นจำนวนเยอะแบบนี้ก็คงจะต้องนึกภาพแล้วค่ะว่าไทยได้ประโยชน์ในแง่มุมไหนบ้างน่ะค่ะค่ะ
ครับที่ผ่านมานะครับเราจะเห็นโจทย์ว่าการลงทุนจากต่างประเทศนะครับมาลงทุนในเมืองไทยเยอะแยะบางทีไม่ได้ทำให้เกิดการสร้างงานมากมาย แต่กรณีถ่ายหนังนี่ผมคิดว่า มีการกระจายรายได้สร้างงานดีๆ มากมายเลยนะครับ
ค่ะ
จากการศึกษาของกองกิจการภาพยนตร์วีดิทัศน์ต่างประเทศนะครับ ก็พบว่าการกระจายรายได้ดีเลย ค่าจ้าง 35% สมมุติว่ามาจ้างเมืองไทย 100 บาท 35 บาทนะครับก็เป็นค่าจ้างทีมงานไทย 25 บาทเป็นค่าเช่าอุปกรณ์กองถ่าย 25 บาทเป็นค่าที่พักค่าอาหารมาพักโรงแรมมาทานอาหารมาเช่ารถตู้อะไรต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นเรียกได้ว่าเม็ดเงินอยู่ในเมืองไทยเกือบหมดเลยนะครับ มีงานดีๆ เกิดขึ้นมาทั้งงานดาราประกอบ แม้ว่าคนไทยอาจจะไม่ได้เป็นพระเอกนางเอกในเรื่องนั้น แต่ในบทคงต้องมีดาราประกอบ คนไทยก็ได้เล่นบทดาราประกอบนะครับ
ค่ะ
และคนในกองถ่าย คุมสีคุมเสียงนะครับ คุมแสงไฟอะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ ก็ได้งานมาด้วย ตลอดจนงานสนับสนุนคืองานที่พักงานขับรถงานอะไรต่างๆครับ
อืม
และอาจจะทำให้เกิดการท่องเที่ยวต่อเนื่องด้วย นอกจากกองถ่ายที่ขนมาจากเมืองนอก มาเที่ยวเมืองไทยต่อหลังจากถ่ายทำเสร็จ หรือในช่วงพักวันหยุดนะครับ ถ้าเกิดเป็นภาพยนตร์ที่ทำให้เกิดภาพลักษณ์ดีๆกับเมืองไทย คนต่างประเทศก็อยากจะมาเที่ยวเมืองไทยอีก เพราะฉะนั้นเรียกว่าเป็นงานที่น่าสนใจอย่างยิ่ง ถือเป็นธุรกิจใหม่ที่กำลังเติบโตเร็ว แล้วก็สร้างประโยชน์ให้ประเทศไทยครับ
ถือว่าโปรโมตประเทศไทยไปในตัวด้วยนะคะค่ะแต่ทีนี้การจูงใจหรือว่าการที่จะชักชวนให้มาประเทศไทยเนี่ยคงจะต้องมีเงื่อนไขอะไรบางอย่างด้วยใช่ไหมคะค่ะ
ครับ ครับนอกจากฝีมือดีราคาไม่แพงนะครับ ประเทศไทยรัฐบาลยังใจป้ำด้วยนะครับ เช่น ถ้าเกิดหนังต่างประเทศมานะครับ ลงทุนถ่ายเมืองไทย 50 ล้านบาท รัฐบาลคืนเงินให้ 15% นะครับ
ค่ะ
และถ้ามาถ่ายนะครับ ฟอร์มใหญ่ขึ้นอีกเช่น 150 ล้านบาทขึ้นไป ไม่ใช่ได้คืนแค่ 15% ได้เงินคืน 25% เลย แล้วก็มีแรงจูงใจเพิ่มอีก 5% ถ้าจ้างคนไทยอยู่ในตำแหน่งสำคัญนะครับของกองถ่าย และถ้าเกิดเป็นภาพยนตร์ที่ส่งเสริมภาพลักษณ์ส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองไทย ก็ได้แต้มต่อได้อีก 5% อีกครับ นี่คือสิ่งที่เรียกว่าจูงใจอย่างมาก
อือฮึ
แต่ในมาตรการที่จูงใจดีๆ ก็ยังมีจุดอ่อน ก็คือรัฐบาลเตรียมเงินไว้ไม่ค่อยพอ
ค่ะ อ้อ
ทำให้กว่าจะได้เบิกจ่ายกันจ่ายเงินช้า ต้องไปดึงเอางบกลางมาเป็นต้น ซึ่งทำให้ธุรกิจจำนวนหนึ่งเริ่มรู้สึกว่ารัฐบาลทำตามสัญญาก็จริง
อืม
แต่มันช้าเหลือเกิน และสำหรับธุรกิจที่มันเล็กลงมานิดนึงนะครับ ก็จะเจอปัญหาเลยว่าขาดสภาพคล่องเพราะฉะนั้นประเทศไทยอุตส่าห์ใจดีแบบนี้แล้ว
ค่ะ
น่าจะจ่ายเงินให้ตรงเวลาด้วยนะครับ และควรจะลดวงเงินที่ได้รับการส่งเสริม เพราะว่าถ้าเป็น 50 ล้านขึ้น ถึงจะได้เงินคืนนะครับ
อืม
ภาพยนตร์ไทยนะครับจำนวนมากที่ถ่ายในเมืองไทยก็จะไม่มีโอกาสได้ด้วย ทุกวันนี้ยังไม่ได้ส่งเสริมหนังไทยนะครับ
ค่ะ
แต่ส่งเสริมหนังนอกนะครับ และหนังนอกก็ได้เฉพาะหนัง 50 ล้านขึ้น
อืม
ยังมีหนังอินดี้อีกมากมาย ถ้าประเทศไทยนะครับใช้วิธีส่งเสริมหนังอินดี้ด้วย การสร้างงานการสร้างโอกาสทางธุรกิจกับเมืองไทยก็จะเพิ่มมากขึ้นครับ
อืม
และก็เริ่มเห็นโจทย์นะครับ อุตสาหกรรมเริ่มมีจุดอ่อนเช่น
ค่ะ
ถ้าหนังมาจากบางประเทศไม่ได้สนใจคุ้มครองแรงงาน ก็จะมีการใช้แรงงานแบบเอารัดเอาเปรียบทำงานในชั่วโมงยาวนานเกินไปแล้วเกิดปัญหาได้ครับ
อ๋อ อืม
เพราะฉะนั้นถ้าแก้ปัญหาดีๆ ประเทศไทยมีโอกาสสร้างธุรกิจใหม่เกิดขึ้น สร้างงานดีๆให้กับคนไทยได้ครับ
จริงๆก็เป็นโอกาสที่จะสร้างมาตรฐานใหม่ของกลุ่มอุตสาหกรรมนี้ด้วยนะคะแต่จริงๆแล้วทำยังไงให้เราสามารถกุมหัวใจกองถ่ายทั่วโลกได้แบบระยะยาวเลยนะค่ะ
ก็คงต้องรักษาคุณภาพดี ราคาที่สมเหตุสมผลนะครับ แล้วก็มีมาตรการจูงใจที่ดี
ค่ะ
จ่ายเงินตรงเวลานะครับ เพราะรัฐบาลถ้าดีดลูกคิดดูดีๆ จะพบว่ารัฐบาลจ่ายเงินคืนให้กับคนที่มาจ้างคนไทยถ่ายหนัง แต่สุดท้ายเม็ดเงินที่มันตกกับเมืองไทยจริงๆ
ค่ะ
มันกระจายไปได้ดีนะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากให้รัฐบาลทบทวนนะครับ
อืม
ยกระดับมาตรการที่ตั้งต้นดีอยู่แล้ว ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นครับ แล้วก็ยกระดับการคุ้มครองแรงงานในธุรกิจนี้ด้วยครับ
ค่ะเป็นประเด็นการต่อยอดที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ